Talk talk D J D J
ได้จังค่ะ
D J D J
เกรียง
ร่วมนำเสนอโดย
มั่นใจไทยยนต์ได้รับผลคุ้มค่า
เซ็นทรัล
Smile Restaurant Look good Taste good Food good
เติบหมูกระทะ
มิตซูไทยยนต์
The Grand Condo Sizzler ชั้น สาม เซ็นทรัลพลาซา Ubonratchathani ชาวเลบุฟเฟ่ทะเลเผา V Cable และ V Cable ซี ที เอช Ubonratchathani Index Living Mall เอ ไอ เอส ซี ที เอส Advertising กรุงศรีออโต้เชอรี่โมบายสวนสัตว์ Ubon บิ๊กบายอิชิตัน
ชีวิตมันท้อมันหดมันย้อยมันเสื่อมมันถอยมันเบื่อและทรมาน มันทุกข์ทรมาน ชดใช้ชีวิตไปกับความเหงาเป็นอย่างคนแพ้ไม่ผ่อนไม่คลาย มันไม่คลาย ทนไม่ไหว อย่าให้เช้าตายโอ้ ปลุกมันมันให้สู้
Ubonratchathani นะขณะนี้อุณหภูมิไม่ร้อนนะฮะมีลมด้วยนะครับก็เป็นไปตามที่พยากรณ์อากาศเขาบอกมาน้องก้อยนะฮะว่าจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะฮะซึ่งก็ ใช้ชีวิตกันไปให้มีความสุขนะฮะ ชีวิตหลังสงกรานต์นะครับก็หลายคนคงได้พักผ่อนกันไปแต่วันนี้เนี่ยนะฮะสบายสเตชันของเรานี่ก็นะฮะเป็นวันชิลๆมากเลยเพราะว่ามีน้องๆจากต๊อบจ๊อบดมมาเนี่ยก็ทำให้วันชิลๆนี่ดูมีสีสันขึ้นมามากนะครับอยู่กับเรา นะฮะตอนนี้ครบเลยเหลือแต่น้องยีนน้องยีนทำไมวันนี้น้องยีนไม่มาฮะพี่เต๋อครับ
น้องยินบอกว่าคุณแม่มา
มัน
คุณ
มันก็เป็นข้ออ้าง
แต่เพื่อนๆบอกว่าเป็นข้ออ้างนะฮะเอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอืมทั้งที่จริงๆแล้วนี่ยีนก็ไม่ค่อยพลาดนะ
คุยกันไว้แล้วนะว่าจะมานะ
เออ เออนะฮะอ่ะอาจจะ
อ่ะ
อ่า
แม่มาจริง
แม่มาต้องดูแลอืมครับ
โอเค
ครับอ่ะอืม
ก็ นี่เรื่องต่อเลยพี่
กลับมาคุยกันต่อน้องๆนะฮะตอนนี้ในส่วนของการประมูลนะฮะก็ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องประมูลเนี่ยพูดถึงเรื่องของช่องทางการติดตามกันหน่อยเพราะว่าหลายคนเนี่ยดูเราแล้วบ่นนะฮะว่ามันเป็นอย่างมันคือซ่าท่านะฮะก็ต้องยอมรับว่ามันมีคนเข้ามาดูกันเยอะ เราพยายามพัฒนาเรื่องเรื่องเน็ต <laughs> หลังจากที่คราวแล้วไอ้บอยนี่มาทำให้ระบบออนไลน์เราล่มนะฮะครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มอัพนะฮะให้เน็ตเราเร็วขึ้นแต่ก็ยังนะฮะด้วยความที่เนี่ยฮะมันมันจำนวนปริมาณคนเข้าชมจำนวนมาก
ครับ ครับ
นะฮะ ใครที่มานะฮะเข้าไปดูหลายช่องทางช่องทางอื่นอย่างเช่น radnet นะครับ radnet dot fm นะ slash sabai station radnet dot fm slash sabai station อันนี้ก็เป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะฮะก็สามารถไปดูกันได้อีกช่องทางหรือนะครับสร้างสุข .net นะฮะ s a n g s o o k net นะครับก็ดูกันได้หรือจะไปที่ guide Ubon dot com g u i d e นะฮะ g u i d e u b o n guide Ubon com นะฮะแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ที ที แอท Ubon dot com นี่ได้อย่างน้องก้อย ที ที แอท Ubon อ่ะนะฮะไปเช็คดูนะฮะเอาที่สะดวกแล้วกันนะฮะ
คนอินหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ใครที่ใคร เสียงเริ่มหายแล้ว
ที่
มีมีผิดคีย์มีผิดคีย์
เรื่องลงมานิดนึงอ่ะ
อย่าแซวอย่าแซวอย่าแซว
ตอนนี้ใครที่จะอยากจะเข้ามาฟังนะก็เข้ามาดูกันได้ใครที่ดูผ่านทางโทรทัศน์นะฮะ V Cable ที วี ไปที่ช่องสร้างสุข Channel ช่องเลขแปดนะฮะดูกันได้สดๆเลยนะครับโอ้ช่องทางเยอะมากเลยพี่
เยอะมากพี่
นะพี่เติร์ก
ผมเองก็กำลังดูอยู่เนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่พันสามแล้วครับพี่
แล้วก็ เออ ตอนนี้การประมูลเสื้อนะฮะเข้าไปดูในเฟซสบายนะครับเฟซสบายสเตชันนะฮะ add friend มานะครับและก็มาประมูลกันในโพสต์นะฮะล่าสุดที่เราโพสต์อยู่ตอนนี้นะฮะ
พี่หน่อง
ขอบคุณ
พี่หน่อง
มีใครบ้างที่สู้ตายอยู่ฮะตอนนี้
ตอนนี้พี่หน่องนะคะร้านจินนี่นี่สู้ตายเลย
เอาพี่น้องร้านจินนี่
คนแรก
ใช
คนแรกก่อนเนี่ยคนแรกต้องปรบมือให้เลยนะคือบอนนี่ปรบมือให้บอนนี่หน่อย
่
เอ
บอนนี่ Ubonratchathani นี่ให้มาหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนนะหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะนะ
๊
อ่
ฮะ
ทำไม
า
เสร็จแล้วก็
ทำเสียงเหมือนครับพี่
ครับผม
เสียงเหมือนมาก
ครับมันอยู่ใน
สายเลือด
สายเลือดนะ Large Mousse Softly หรือเปล่าออกเสียงถูก
ค่ะ
โอ้โหชื่อ
หรือเปล่าเออ
ใช่ใช่
คนนี้อยู่โคราชนะฮะให้มาห้าร้อยนะฮะปรบมือ
อ่ะฮะ
โอ้ย
ให้น้อง บอนนี่ก็มาต่อสู้ตายเลยนะครับห้าร้อยสิบค่ะ นะฮะ Large Mousse สู้อีกหกร้อยค่ะ
โอ้
โอ๊กไอมาสู้อีกเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยครับ
มาให้กำลังใจ
เอาไว้กำลังใจนะ
โอ้โห
ผมให้โอ๊กไอหน่อยให้กำลังใจ
เอ๊
จูลี่เอาจูลี่มาจูลี่คนใหม่มาจูลี่เลิฟสกินแคร์บอกว่า หนึ่งพัน ค่ะ เสื้อตัวเดียว หนึ่งพัน บาทนะครับ
ค่ะ
เสื้อที่มีกลิ่นสาบของน้อง
บุมบิม
บุ๋มบิ๋มนะครับบุ๋มบิ๋มที่ถามจริงแกใส่ยังเสื้อตัวนี้
ตัวนี้อ่ะ
ใช่
ยังยังยังแล้วผมดมละ
อ๋อเขายังชั่ว โอ้โหแต่ผมดมแล้ว
โอ้โห เหม็นเลย
เอ้าเอ้าเฮ้ยมันมีใครมาเนี่ยปริปริรินปริริน
มีมาอีก ไพริน
ขวัญขวัญมุก
มีอยู่ท่านหนึ่งครับ
หรือเปล่า
ไพรินขวัญมุกเหรอ
ไพรินหรือเปล่า
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทครับโอ้โห
โอ้ย สุดยอดฮะ
เออเออสู้กันไปนะฮะอืม
โอ้มีน้องคนหนึ่งยอมยอมแพ้ด้วยนะ
โอ๊กไอถามว่าผมไปด้วยคนนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้จะพลาดได้ไงอ่ะไปด้วยได้นะยินดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรากำหนดวันอีกทีนึงนะฮะคง
อ๋อรีบบอกว่ายอม ค่ะ อืม
ขอเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนอะดีไหมดีไหมอ่านะฮะ
ได้ได้ครับได้ครับ
นะครับลาชูรี่มูสซับลี่บอกว่าเขารักบอยนะแต่เขาสู้ไม่ไหวเขายอมเขาอยากไปด้วยแต่เขาอยู่ไกลฮือ
ฮือป่ะพี่ฮืออย่างเงี้ยเปล่า
สงสารมาก
จริงๆเสียงมันต้องเขารักบอยนะ
เออ
แต่เขาสู้ไม่ไหว
เออ
เขายอม
เออ
เขาอยากไปด้วยอ่ะ
เนี่ย
แต่เขาอยู่ไกลอ่ะ
เออ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือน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 
เหมือนไหม
เหมือนนะ
เหมือน
เฮ้ยเหมือนดิเหรอบอย จูลี่เลิฟสกินแคร์บอกว่าน้องบอย เอาเอาเสียงเสียงเจ๊เลย น้องบอย ให้พี่สู้เพื่อน้องนะคะอยากทำบุญน่ะ จากร้านข้างๆมีร้านข้าง
ใช่ใช่ครับ อ่า บ้านใกล้กันมากบ้าน
ค่ะอยู่ติดกันเลย
แล้วฮะ กับเจ๊เขาเนี่ยนะ
พี่หน่องครับพี่หน่อง
อ๋อพี่น้องอ๋อเออเออเออ
ร้านเสริมสวยนะ ร้านหมา
เดินร้านเสริมสวยร้าน
ร้านเสริมสวย
เออ
หมาไหนน่ะ
ไม่
เอา
ขายครีมก็
ร้านหมา
ไฮกี้
สกินแคร์สกิน
ใส่
สกินแคร์
แคร์ก็ยังชื่อเฟซ
skin แปลว่าอะไร
เออ
skin
จูลี่เลิฟมาที่พันสามครับพันสามแล้วนะครับ
โอ
สู้ขาด้ใจ
อ่าสู้ขัดใจขอบคุณมากนะฮะเสื้อตัวละพันสามแล้วนะฮะอ้าวจริงๆก็คือไม่ใช่ว่าจะต้องมาแข่งขันเพื่อเสื้อตัวนี้หรอก
อืม
ส่วนหนึ่งก็อยากทำบุญนะ
ทำบุญทำบุญ
ทำบุญครับ
อ่าแล้วก็มาอ่าได้มีกิจกรรมร่วมกันดีๆกับพวกเรานะฮะ
ทำบุญ ถูกต้องถูกต้องครับผม
ครับ
สบายสเตชันเนี่ยร่วมทีมจับมือกันกับต๊อบจ๊อบดมนะฮะ
ครับผม
ครับ
ซึ่งต๊อบจ๊อบดมเขาเป็นคนคิดเราก็เป็นคนตามอะไรดีๆน้องทำเราตามฮะ <laughs> ง่ายดีไม่ต้องคิดมาก
ใช่ถูกต้อง ไม่ต้องคิด
นี่นี่น้องเจ้าของเสียงเขาบอกว่าพี่
เราคิดให้หมด
เออ
เกียงทำเสียงตลกดีอ่ะ
จริงเหรอฮะ
เหมือนเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะถ้าไม่ใช่เสียงหนูเนี่ยหนูโทรมานะ
อืม <laughs> อ่ะกลับมา
หนูโทรมาบอกนะ
พูดคุยกันพูดคุยกันตะกี้คุยกันถึงเรื่องความรักกันก่อนก่อนที่จะไปเรื่องหลอน
ครับผม
พี่
หลอน
แล้วเรื่องผีผมเร็วๆนะ
หลอนหลอนใจเย็นฮะ
เล่าเล่านานเล่านาน
อ่ะ บุ๋มบิ๋มนี่คือ อยู่ในสถานะ
มีแฟนแล้วครับ
<laughs> ต้องมีติดอ่าง
ขึ้นสถานะกันเรียบร้อย
เออมีแฟนแล้ว
ครับ
ครับแต่ว่าเป็นเพื่อนกันได้เออเพื่อนกันได้
โดนบังคับไหมให้เขาเขาเขาบังคับให้เราขึ้นไหม
อืมเออ
ไม่อะไม่ไม่แต่ว่าตื่นเช้ามาทำไมผมเอ๊ะทำไมผมขึ้นสถานะแต่งงานวะ
เออ เออ
ผมยอมรับตรงไหนวะ
ขึ้นเอง
เออ
แฟนขึ้นให้
ขึ้นเองแฟนขึ้นให้
แฟนขึ้นให้เลย
โดนบังคับเล็ก
คบกันนานแล้วครับคบกันนาน
แฟนเป็นคนขี้หึงไหม
ๆกี่เดือนฮะ
อืม
สองปีแล้วนี่เอ่อเดือนหน้านี่สองปีแล้วครับ
โอ้ยังจำได้อยู่ยังจำได้อยู่
เออแต่ผมจำวันไม่ได้แต่ผมมั่วๆเอา
เออ ครับแล้วแล้วแล้วแฟนอีกคนกี่ปีฮะ
โอ้เจ็ดปีเจ็ดปีคนเหมือนกัน
อุ้ม อุ้มอิ่มอุ้มอิ่มนะอุ้มอิ่ม
เฮ้ยอันนี้อัดอยู่เลย ชิบหายแล้ว
อัดตลอดฮะไม่มีเทปไหนไม่อัดฮะ
ตัดตัดตัด
<laughs> ไม่มีตัดด้วยบอย
ครับ
ของบอยนี่ก็คือ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นบอยวันทัศน์เนี่ย ก็คบกับน้องคนหนึ่งอยู่
ใช่ครับใช่
อ่าไม่เอ่ยชื่อน้อง
ใช่
ก็เป็นยังไงสถานะดูเป็นยังไงมันดู
ก็คบกันนานพี่คบ
อ่า
สองปีกว่าครับสองปีแล้วให้หลังหกเดือนหลังจากสองสองปี
สองปีกว่า เออเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าอย่าไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าโหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ก็เริ่มก็เริ่มไกลกันเริ่มเริ่มโตขึ้น
โตขึ้น
เริ่มไม่ค่อยมีเวลากัน
เรียนก็เริ่มจะจบแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งซึ่งก็ไม่รู้จะจบจริงหรือเปล่าด้วยอ่า
เออ
จบไหมจบไหม
จบจบไปพี่
อ่าจบ
ต้องจบต้องจบ
ต้องจบต้องจบ
นี่คือจบยัง
ยังครับ
เหลือกี่ตัว
ตัวเดียว
เออเดี๋ยวตัวนี้อ่า
เหมือนกันลาออกหรือเหมือนพี่
ที่เต๋อนี่เขาสะใจนะเขาลาออกเลย
ไป เดี๋ยวไปลาออกกันเลยเหรออ่า
ของบอยก็คือ หลังจากนั้นพอเราเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมามันมีผลไหมที่ทำให้สถานะที่มันคลอนแคลนอยู่แล้วมันชัดเจนขึ้นว่า
ครับ มีผลแต่แต่แต่น้อยลงเอ้ยแต่มันน้อยมากที่จะมีผลก็คือ
ไม่เกี่ยว เออ
เรามีเรื่องส่วนตัวกันอยู่แล้ว
อ่า
อืม
มีเรื่องส่วนตัวกันอยู่แล้ว
ใช่ก็คือมันมันไม่เข้าใจกันอยู่แล้วครับ
ไม่ได้มาเลิกกันเพราะว่าเราดังนะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ไม่ไม่
แน่ใจนะอืมไม่ใช่ว่าสาวๆเข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็เอ้ย
แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าสาวเยอะถ้าใจผมมั่นคงพอผมก็ไม่เลิกอ่ะ
โอ้ยพระคุณเอ้ยพระเทพบุตร มีจับมือกันด้วย
บีฟังไว้บีฟังไว้
ใครว่าใครคือบีวะ
น้องน้องบีบีไงน้องบีบีเขาฟังอยู่
เขาฟังอยู่เขาฟังอยู่
เหรอฮะ
ครับ
เสร็จแล้วก็คือเออก็ที่สุดเราก็ตัดสินใจที่จะ
ก็ แยกทางกัน
ครับอืมเลิกกินเบียร์เลิกกินเบียร์ช้างอืมเพราะ
มันเหมือนว่าแต่ ก็ยังกินอยู่
งง
อ๋อ
<laughs> ไม่ก็ก็แยกกันเขาก็
อ่า
ไปประมาณว่าให้ไปใช้ชีวิตของแต่ละคนให้มันเต็มที่มากกว่าดีกว่าให้เรามาแบบเอ้ยงูงี้อะไรใช่ใช่ใช่
เออ งงแงงกันเออเอาแล้วมันมีแฟนใหม่คือพอเลิกกันปั๊บสองวันต่อมาก็มีแฟนใหม่เลย
ไม่ถึงสองวันวันนั้นแหละเลิกไปคนใหม่ก็มาเลย
ว้า เออเอาให้มันดูดีหน่อย
ไม่มันพูดจริงๆพูด
ฮะ
คุณก็คือน้องคนที่คนเป็นคนใหม่เนี่ยคือรู้จักกันสองปีกว่าแล้วพี่
จริง
อ๋อรู้จักมานานแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบเป็นแฟนคลับเข้ามา
แต่เขาอายุสิบห้า
ไม่ได้มาเป็นไม่ใช่เป็นแฟนคลับ
อันนี้ภาคผู้เยาว์เหรออ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิบห้าโตแล้วโตแล้ว
สิบหกแล้วสิ
สิบแปด
อันนี้คือคือเราก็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 เต็มปากได้ว่าเราไม่ได้ปกปิดอะไรว่า
ใช่ เปล่าเปล่าเปล่าครับ
เราดังแล้วเราเรามีแฟนลับๆมัน
คำว่ารู้จัก
ไม่ไม่ได้
ไม่ต้องอืมอืม
อันนี้คือแค่รู้จักแต่ไม่ได้เป็นกิ๊กอะไร
อืม
ไม่ไม่
กัน
อืม
ได้เป็นเกย์คือรู้จัก
เออเดี๋ยวจะเข้าใจผิด
อ่า
ตอนตอนนั้น
ว่า
รู้ว่าเขาเป็นใครเขาก็รู้ว่าเราเป็นใครอืม
ที่ ใช่ตอน ใช่ตอนที่รู้จักกันคือเขามีแฟนแล้วผมก็มีแฟนแล้วก็คือก็เป็นพี่
อ่า
เออเขามีแฟนชื่อชื่อ
น้องกัน
เออ
อะไรนะตอนนั้น
เออ
ไอ้ไอ้ดำไอ้ดำ
เออไอ้ดามไอ้ดามไอ้ดามเฮ้ยเฮ้ยดาม
ไอ้ดามเออ
เอ้ย
ระวัง
ดำ ไอ้บอยถึงกับยกมือไหว้เลยเว้ยเออ
อย่าอย่าอย่ามาตีบอยด้วย
ขอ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 กล้องสองอีกทีนึงนะเออ ขอกล้องสองอีกทีบอย
เฮ้ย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 
พี่เติร์กอย่า
คือคือหมายถึงว่าแต่ต่างคนก็ต่างอืมมาคุยกันจริงๆก็คือก็คือวัยรุ่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ ใช่วัยรุ่นวัยรุ่น
เอออนาคตจะยังไงก็ว่ากันอีกทีนึงน้องเขาก็
ใช่ใช่ถูกครับ
ยังเด็กอยู่
น้องน้องเด็กน้องน่ารัก
เออ แต่ก็ใช้งานได้เออหมายถึงว่าหมายถึงว่าโตเป็นใจจิตใจเป็นผู้ใหญ่แล้วเออ
จิตใจเรา
คือ
อ๋อ
ใจเราโตแล้ว
ใช้งานเวลาเราจะทำงานทำอะไรเราสามารถบอกเขาได้
เอออยากใช้อะไรก็ใช้กันได้ว่างั้นคุยกันได้เป็นผู้ใหญ่พอ
อ๋อ
มอง
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มองพี่เกียร์มองพี่เกียร์
อืม
ใช่ค่ะ
ส่วน F เองเป็นไงฮะ
อยู่กับป้าหนังยุ่ย
แฟนเขาอายุมากกว่า
ยังไม่ได้ยินเสียง F เลย
ผมผมนี่เด็กเด็กเด็กกว่าเขาสี่ปีครับ
อ่า อ๋อ
อ๋อ
โอ้เด็กกว่าสี่ปี
เด็กกว่าแฟน
ผมเด็กกว่าสี่ปี
อ๋อ
ผมชอบวัยนั้น
ชอบชอบชอบคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่
ก็ใช่ดูไปเที่ยวดี
ใช่ใช่ใช่
คือจริงๆอ่ะ
ด้วย
ใช่
คือจริงๆอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะมันครบอายุประมาณสี่สิบกว่าแต่ว่ามันเลิก
แต่แต่
เยอะไปพี่เติร์ก
เป็นเพื่อนแม่เป็น
คือ
เยอะเยอะ
เพื่อนแม่
ตอนจับปุ๊บเนี่ยหนังมันติดมือ
ไปเยอะไป
ว้ายใหญ่ไปอันนั้นใหญ่ไป
ยุย
เอ๊ะ
หนังติดมือใหญ่ไป
อันนั้น
เออ
อันนี้คือเราชอบเราก็คบอยู่เราก็เป็นผู้ใหญ่เราเรารู้สึกว่าเราเราโอเคเราไม่ต้องมีลับๆอะไร
เยอะไป ครับ โอเค
มีคนถามเราก็ตอบได้เลยว่า
มีแฟนแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้
ลับๆมีไหมลับๆมีไหม
ไม่มี
นี่เป็นคนที่โกหกไม่
เออ
คุย
เนียน
เออ
คุย
ดูนะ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 
คุยได้
กล้องกล้องขอดูกล้องหน่อยขอดูเวลา
อ่า คุยไปเลยครับ
โคสมาใกล้ๆหน่อยโคสใกล้ๆหน่อยเออ
ยอม อ่ารับได้ก็คุยรับไม่ได้ก็ไม่คุยอ่า
อ่า เออ
ไม่เนียนเลยอ่ะ
คือตอนนี้บรรยากาศของพวกเราเนี่ยก็คือ ทำงาน
ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือให้ความสำคัญกับกับ
คือเป็นหลัก
เรื่องงานใช่
งานที่เราทำอยู่ตอนนี้
ครับ
โฟกัสที่งานอย่างเดียวครับ
อืม แล้วมีไหมมีหลังพอเราเริ่มรู้จักเป็นที่รู้จักคนรู้จักเรามากขึ้นมันก็มีคนอยากจะเข้ามาเป็นขอเสนอตัวเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างนี้ไหม
มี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 
ก็มี
โดยเฉพาะอย่างบอยเนี่ยอ่ะบอยเนี่ย
โอ้มีเยอะมีเยอะ
โอ้บอยนี่เยอะมากเลย
เออ แล้วบอยจัดการเรื่องนี้ยังไง
เป็นเพื่อนกัน
จัดคิวยังไง เอ้ยไม่ใช่จัด
ช่วงช่วงแรกมันอาจจะสับสนกันหน่อยอาจจะสับไม่ทันตอนนั้นที่กำลังคลุมเครือกับแฟนเก่า
เออเออเออ
แล้วก็คนอะไรใหม่ๆเข้ามาเขามีน่ารักแบบ
เออเออเออ เออบางทีอืม
ระดับแบบ
ปานนางฟ้า
มนุษย์ทุกคนทุกคนมนุษย์ทุกคนล้วนมีตัวท็อปเป็นของตัวเอง
<laughs> ตัวท็อปเออ
บีบีบีใจเย็นนะบีบี
อ่า ยังไงทีนี้
ก็ก็มีคนน่ารักเข้ามาเยอะแล้วก็จะวางตำแหน่งใครมา
เออ เออ
โอ้
ก่อนมาหลัง
วางตำแหน่งเลยเหรอ
อ่าตอนนั้นตอนนั้นเออ
ใช่ตอนนั้นก็วางใครมาก่อนมาหลังก็คุย
เออ เออ
ก็คุยสนุกก็คุยเป็นเพื่อนมากมากมากกว่าครับเราไม่เชิงจีบเพราะว่าบางคนเขาอยู่ไกลด้วย
เออเออ ครับ เออ
ใช่อยู่ไกล
ครับ
ถ้าอยู่ใกล้ไม่แน่
อืม
อยู่ใกล้บีไม่แน่เรียบร้อย
เอ๊ะเอ๊ะเรียบร้อยเรียบร้อย
จัดเลย พูดเล่นน่ะบอยพูดเล่นน่ะเออ
พี่พี่พี่อย่าว่าไอ้บอยมันพูดเล่นไอ้เนี่ยมันเอาจริง
พูดจริงครับพูดจริง ไกลแค่ไหนก็เอา
มันลำบากขึ้นไหมชีวิตหลังจากที่เราเริ่มรู้จักคนมากขึ้น
ลำบากครับการใช้ชีวิตลำบากไปไหนก็ลำบาก
ยังไง
มันไม่ลำบากหรอกมั้ง
เหมือนเหมือนเหมือนผมเดินไปกินข้าวอยู่ตามร้านแบบอาหารตามสั่ง
อืม ทั่วไป ที่เราเคยกิน
ที่เคยกินแบบแต่งแบบน้ำไม่อาบไม่ไปกิน
เออ เขาจำเราได้
จำได้แล้วเขาก็แอบถ่ายรูปมาให้ดูด้วยเรากำลังนั่งกินอยู่เขาก็ถ่ายไว้ข้างหลัง
เหรอ เออ เออ
ไม่ใครถ่ายวะอะไรเงี้ย
เอออย่างนี้ก็มี
มีมีมี
มันก็เรารู้สึกว่ามันคือความรู้สึกไม่ค่อยเป็นส่วนตัว
ครับรู้สึกตัวเองเป็นหมีแพนด้ามีคนมาดู
ถ้าเลือกได้เลือกได้สมมติวันก่อนที่เราจะเป็นที่รู้จักกับวันเนี้ยที่แต่ละคนเนี่ยก็รู้แล้วว่านี่คือไอ้บอยวันทัศน์นะอะไรเงี้ยเราอยากจะอยู่จุดไหนมากที่สุดใจของเราตอนเนี้ย
ใจที่อยากอยู่ตอนนี้อยากอยู่จุดนี้มากกว่า
อ่า จุดนี้คือปัจจุบัน
คือ อนาคตที่จะสร้างให้เราโตขึ้นไปมากกว่าที่อยู่จุดเดิมที่
อืม อ่า
ที่เรา
ครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าชื่อเสียงเงินทองไม่ใช่
ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเพราะอนาอนาคตต่อไปที่เราจะเลี้ยงดูครอบครัวหรือคนที่เรารักมากมากกว่าครับ
อ่า อ่า อืมบอยนี่อนาคตของบอยคือยังไงอยากจะเป็นแบบไหนอยากจะมีชีวิตแบบไหนอนาคต
ที่คิดไว้ตอนแรก
อ่า
ผมอยากจะเป็นกราฟิกพี่
อ่า
อยากจะเป็นกราฟิกนั่งนั่งอยู่ในห้อง
อ่าโอเคอันนั้นคืองาน
ใช่
แล้วครอบครัวความรักชีวิตคู่มันจะเป็นยังไงในจินตนาการของเราคือจะเป็นเหมือนพ่อแม่เราไหม
ครอบครัว น่ารักน่ารักใช่ใช่ครับเป็นแบบพ่อแม่
พ่อแม่บอยนี่ผมสัมผัสเกือบทุกวันนะเพราะว่าออฟฟิศอยู่ข้างกัน คือจะรู้สึกว่านี่คือบ้านที่น่ารักมาก
<laughs> ครับ
มีพ่อแม่แล้วก็พี่สาวและน้องชายสี่คนถูกไหม
อ่ะใช่ใช่
พี่สาวแล้วก็น้องชายก็คือบอยนะอ่ะ ก็
มีห้าคนครอบครัวมีห้าคน
เอาเอามีห้าคนนะมีคนหนึ่งอยู่นะอืม
ครับ มีคนหนึ่งอยู่ครับ
ก็คือหมายความว่าเราเราเองก็อยากจะเป็นบ้านหลังเล็กๆมีครอบครัวน่ารัก
ใช่ใช่มีครอบครัวน่ารักอบอุ่นไม่รวยไม่จนแค่นี้พอมีข้าวกินทุกวันพอแล้วพี่
อืม อ่า ณวันนี้เราเรารู้สึกว่าเราใกล้เคียงจุดนั้นหรือยัง
อุยยังอีกไกลเพราะผมยังขาดครอบครัวที่เป็นของผม
ยังอีกไกลอยู่ อ่า
เออ
ฮะ
ผมเลยสร้างอนาคตกับเขาอะไรเงี้ย
ครับอ่ามีอะไรอยากบอกบีก็บอกเลยฮะทีนี้
อย่าทิ้งกูนะ
<laughs> โอ้โดนทิ้งมาเหรอเนี่ย
อ๋อเออเออครับ
อารมณ์นั้นไม่ใช่เราทิ้งเขานะ
อารมณ์นั้น ไม่ใช่ไม่ใช่
ลองลอง
อารมณ์เดียวกูเลย
<laughs> อย่าร้องอย่าร้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรักกัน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 มีความสุขทุกวันแค่นี้ผมโอเคแล้วครับ
ทุกวันนี้พี่เติร์กอ่าน้องๆ ทีมงานของเราเนี่ยทำงานกันแบบไหนชีวิตประจำวันในแต่ละวันกินนอนกันยังไง
ก็ดีครับคือจริงๆต๊อบดมเนี่ยมันจะไม่มีเวลาที่เข้างาน
เออ อืม
คือแต่งานต้องเสร็จไง
เหมือนเที่ยวอ่ะชีวิตเหมือนเที่ยวทุกวันเลยเหรอ
ครับ ครับ
อืม
คือคือเราไม่มีเวลาที่เข้างาน เป็นหลักเป็นแหล่ง
เราเดินทางบ่อยๆเห็นโพสต์เดี๋ยวไปอุดรขอนแก่นเราไปทำอะไร
ใช่ก็ไปรถโชว์หนึ่งสองก็คือเราไปถ่ายในรายการด้วยถ่ายตัวไอรายการไอของบอยเขา
เออ
เรา
อืม
เราระบายซึ่งเราเองก็มองว่าเอ้ย
อืม
ไหนๆก็ไปแล้วก็ไปให้มันสุดๆวะ
เออ
เอาให้มันถึงในหนองคายเลย
เออ
สุด
แต่กลายเป็นว่า
ทำงานเหมือนไปเที่ยวว่างั้น
ใช่แต่กลายเป็นว่าไอ้ที่สุดๆนี่มันคนเยอะสุดนะเออเราก็ได้อะไรหลายๆอย่างมาไงคือในบางครั้งอ่ะพี่เกียงเรามองว่า
เออ อ่ะ อืม
อุ้ยแค่นี้ก็พอละ
ครับ
แต่จริงๆแล้วพอเราออกไปปุ๊บมันได้มากกว่านั้น
อืม อืม
มันได้ more and more and more ไปเรื่อยๆความรู้สึกของมันก็กลับมาแล้วมันก็มีกำลังใจทำงานก็มีความสุขขึ้น
อืม อืม ครับ
การที่เราจะทำอะไร
อืม
เพิ่มเติมต่อจากนี้ไปมันก็กลายเป็นว่าเอ้ยมันมันมีคน
ครับ เริ่มรู้สึกมั่นใจขึ้น
ใช่มันมีคนดูเราอยู่นะอะไรเงี้ย
อืม
เราก็นึกว่าเอ้ยแค่นั้นแหละเดี๋ยวก็ไอ้แฟนคลับบอยมันก็เข้ามาเพราะบอยแหละ
อืม อืม
มาปุ๊บกลายว่าเออเขาในบางคนมาดูก็ไม่ดูเพราะว่าบอยด้วยนะซ้ำนะ
อ่า
ใช่
มาดูเพราะบุ๋มบิ๋ม
บุ๋มบิ๋ม
อ่าอย่างนี้ก็มี
มาดูเพราะชอบไอ้ยีนชอบไอ้
อ่า
บุญเอฟ
บุญเอฟอย่างเงี้ย
F อ่า
คือความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้น
อืม
ความรู้สึกของผมก็คือผมทำงานอยู่ข้างหลังผมพอใจ
ครับ
ผมไม่อยากให้แบบผมไม่อยากออกหน้าตาอะไรเลยแหละผมอยากทำแค่เนี้ยพออยากให้น้องๆทำงานดันกันสุดๆแล้วก็มีความสุขกันสุดๆในการทำงาน
อืม ครับ อืม ครับ
คือหลักๆต๊อบดมคือไม่มีเวลาเข้างานไม่มีเวลาอะไรที่กำหนดมากมายแต่สุดท้ายคืองานต้องเสร็จทุกอย่างต้องดีแล้วก็
อืม ครับ งานเสร็จ ลูกค้าต้องการเทปภายในวันที่สิบห้าเดือนพฤษภา
ใช่ อ่า
เราก็ต้องทำให้มันจบให้มันส่งให้มัน
ใช่
ใช่ครับต้องทำให้ได้ทำให้เสร็จเวลาออกรายการต้องทำให้ดีพูดอะไรคุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันไม่มาทะเลาะกันไม่มานั่ง
ได้อย่างที่ อืม ครับ อืม ครับ อืม
ซุบซิบหรืออะไรกันยุ่งยาก
อืม ครับ
เหมือนคนอื่นๆเขาเราก็
ครับ
เป็นผู้ชายอยู่แล้วมาถึงนั่งคุยเฮ้ยเป็นไรวะ
อืม
เป็นไรวะเมื่อวานนี้เป็นไรวะ
อืม
ไม่เป็นไร
เอออะไรอ่ะพอเมียมาแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ
เออ
เมียมา
เมียมาแล้วกินข้าวไม่ลง
กินข้าวไม่ลง
เออ ไม่เป็นตัวของตัวเอง
โทรโทรศัพท์นี่จับแล้วจับอีกพี่
เงินเงิน
เออมันดู
เงินที่ได้มาพันสองไปค่าโรงแรมละเก้าร้อย
เอออืม
ใช่ครับ
เออ
อ่า
หมด
หมดแล้วชีวิตแล้วก็มาโอดควรว่าไม่มีเงินพี่ผมไม่มีเงินซื้อนู่นซื้อนี่
ชีวิต แม่นี่ไม่เคยได้ใช้เงินแม่สักบาท
แม่ไม่เคยได้ใช้ทองหยอดทองหยองอะไรไม่เคยมี
อะไร ไหนบอกว่า
สงสารบุ๋มบิ๋มมากเลยตอนนี้
ไหนว่าบุ๋มบิ๋มบอกว่าบุ๋มบิ๋มจะเก็บตังค์ซื้อทองให้แม่
โอ
นี่ไงค้รับ
ยเป็นแค่คำพูดครับ
รอรอแม่รออีกนิดนึง
ความคุยคน
ใช่
แม่รออีกนิดนึงนะ
แม่หรือ
เมื่อวาน
อืม
แม่คุณ
แม่ผมเนี่ย
อืม
เมื่อวานเห็นในเป๋าตังค์มีสองพันหมดยัง
ยัง
เอ้
ไหนไหนไหน
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะบุ๋มบิ๋มมีเงินสองพันเลยเหรอ
สอง
ใช่ครับเป็นครั้งแรกในชีวิตและและของกระเป๋าตังค์เขาที่มีเงินความจุมากขนาดนี้
อืม
โอ้โห
เป็นความจุเลย
สุดยอดฮะอ่ะก็
พ่อกับแม่ของบุ๋มบิ๋มอยู่ต่างอำเภอ
ต่างจังหวัดครับ
จังหวัดครับ
ต่างจังหวัด
อยู่ยโสครับ
ยโสธร
กับพี่เกียง
บ้านเดียวกันกับพี่เลยอำเภออะไรครับ
ใช่ครับ อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองส่วนของบอยนี่ก็เป็นคน
อยู่ Ubon ครับ
Ubon อยู่ในอำเภอเมืองด้วย
คน Ubon ครับ
พ่อกับแม่ของบอยเนี่ยพูดได้ไหมทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไง
ได้ครับ
อ่า
บ้านเปิดร้านตัด
อ่า
รองเท้า
อืม
อยู่หลังวัดแจ้ง
ตั้งแต่บอยเกิดเลยไหม
แต่เกิดครับ
อาชีพนี้พ่อทำอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดเลย
สามสิบกว่าปีแล้วครับ
ตัดรองเท้าแล้วตัดสวยมากนะฮะอันนี้คือโฆษณาได้เลยนะ
อยู่เนี้ย ได้ได้ครับได้ได้
เออ โฆษณาหน่อยโฆษณาให้คนอื่นมาเยอะแยะโฆษณาให้พ่อตัวเอง
อย่าไปอย่าอย่าไปร้านพ่อนะครับพ่อเหนื่อยครับ
โฆษณาให้คนเข้าเข้ามาเนี่ย
เขาโฆษณาให้พ่อเขาเขาพ่อเขา
ไม่อยาก
ไม่
เออ
เหนื่อย
อยากให้พ่อเหนื่อย
เหรออืม
สงสารสงสาร
รู้แบบนี้พี่ก็บาปแย่สิพี่ใช้แกตลอดเลยเออ
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าไปทำกันแกอย่าเอาไปทำได้แต่อย่าไปเร่ง
เออ
เร่งมาคุยกับผม
เออ
ตอนผมนอนอย่าอย่าไปเสียงดังอยู่ร้านนอนไม่หลับ
อ่า
ตอนกลางวันเนี่ยตอนเที่ยงอ่ะ
พ่อ
อ่า
ลูกค้าจะไปโวยวายเอ๊ะเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จผมมันลุกขึ้นเลย
นอน
เขามี
เออ
คนจะนอน
แบบนั้น
เออ
ไปทำร้านอื่นเลย
โอ้ยนักเลงอ่ะ
แล้วตื่นไหมตื่นตื่นตื่นไหมตื่นไหมตอนนั้นตื่นไหม
ไม่ก็ตื่นแล้วก็กลับไปนอนใหม่
<laughs>
นี่จริงๆ
บ้านของบอยเขาเลี้ยงบอยแบบไหนเขาเขาดูเหมือนเขา
เขาเขาเขาไม่ค่อยพูด
อืม ครับ
พ่อจะไม่ค่อยพูด
อืม
พ่อจะไปบอกแม่แล้วแม่ก็จะมาบอกอีกทีจะเป็นวนอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ย
อ่า อ่า แต่ก็เป็นห่วงแหละ
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง
ซึ่งจริงๆลูกรู้ว่าพ่อคิดอะไรแม่คิดยังไง
รู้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  รู้ครับ
อืม
ก็จะพยายามทำตัวให้ให้มันดีที่สุด
อืมอ่าแล้วบุญเอฟล่ะฮะบุญเอฟบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่วารินเนี่ยครับ
อยู่วาริน
ครับผม
โอ้เลิกตีแม่
เฮ้ยไม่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  โดนแม่บ่นทุกวันเนี่ย
<laughs> เลิกทีแม่แหมโหดเกินเออก็
จริงเหรอ
แต่ละคนนี่คือยังไงกับครอบครัวนี่เป็นเด็กมีปัญหา
ทักเฉย
เอาเอา
ไหมบุ๋มบิ๋มดูบุคลิกภายนอกดู
ไม่มี
นี่
เป็นเด็กมีปัญหาไหม
บอกบอก
ไม่ครับครอบครัวผมมีความสุขดีครับ
พ่อกับแม่ไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีพ่อไม่มีแม่
มีหมายถึงไม่มีปัญหาอะไรกันครับอยู่
อ๋อ
ครับ
เป็นความสุขดี
เราก็มาเรียนทุกวันนี้ยังเรียนอยู่ไหม
เออ
เรียนครับเรียนครับ
เอาโรงเรียนด้วยเหรอ
เอาเรียนอยู่ที่ไหนเรียนอยู่ที่ไหน
เรียนเลยเหรอ
ราชภัฏปีสามครับขึ้นปีสี่ครับ
เรียนอะไรคณะอะไรฮะ
วิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ
อ๋
โอ้ย
แต่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ
อ
ไม่รู้
คอม
แต่ไม่รู้
อะไรเลย
เออ
อะไรเลยทำได้คือเปิดเครื่องแล้วก็ปิดเครื่อง
แหมเติร์กแหมก็ให้
เปิดเครื่องยังเปิดไม่เป็น
จริงๆพี่แล้วก็สวิตช์สวิตช์อย่างรวดเร็วดูหนังอยู่ปุ๊บสวิตช์เป็นหน้าจอทำงานได้อย่างรวดเร็ว
น้องมันได้เกิดบ้าง เออ
โอ้ความสามารถ
ของของบอมบิมนี่คือปีสามจะขึ้นปีสี่
ครับ
วิทยาการคอมของบอยปีสี่ปีสี่นี่ไม่มีปีห้าก็คือเดี๋ยวรอจบ
บอยปีสี่จะขึ้นปีห้าครับ ไม่มีไม่มี รอรอจบ
รอจบของบุญเอฟ
จบแล้วครับ
จบแล้วเป็นรุ่นพี่เขา
โอ้โห
โอ้
ถูกไหม
มาเรียนมาด้วยกันผมจบก่อน
เอาเรียนมาด้วยกันแต่จบ
จบ
ขอแสดงความยินดีด้วย
อ้าวเออนี่นี่คือ
จบก่อนบอยด้วย
เหลืออยู่เกตตัวหนึ่งไงเกตลี
เรียน
เออเกก็เต้นลีลาด
ลาดเนี่ย จานลีลาดอ่ะ
จานครับ
จานด้วยจาน
อ่ะโชว์ดิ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 
จานครับขออนุญาต
แต่ แต่
แทน
ครับ
แต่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 
แทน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 
พอแล้วพอแล้วพี่รู้แล้ว
ขอเถอะออกออกให้ผมสักทีเนี่ย
พี่รู้แล้วทำไมเองไม่จบเองสามารถเต้นลีลาศให้เป็นหมอลำได้ มันคนละทางกันเว้ยเออ ดูบรรยากาศแบบนี้ก็คือสนุกอะนะใช่ไหมคือเราก็ทำงานแล้วก็
ใช่ครับสนุกสนาน
ที่ออฟฟิศเราเราก็น้องๆก็อยู่ตรงนั้น
ใช่ครับอยู่ตรงนั้นเลย
ส่วนหนึ่งเองบางทีก็นอนอยู่นั่นด้วย
นอนเนี่ยแหละวันนี้ก็มานอน
อืม
นอนเนี่ยครับ
เรียกว่าทุกทุกทุกวันครับทุกวัน
ทุกวัน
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 มีความสุขไหมบอยมีความสุขไหมชีวิต
มีความสุขมากครับ
ชีวิตช่วงนี้คือมีความสุข
มีความสุข
มันไม่ใช่วัยรุ่นที่หลงทางใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกว่าผมจะทำอะไรผมจะคิดเสมอว่า
เออ
ทำอะไรอยู่ตัวเองทำอะไรอยู่
อืม
พรุ่งนี้จะเป็นยังไง
เหมือนพระเลยนะแบบแบบหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกเหมือนเหมือนเหมือนดูอยู่ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันคือถูกหรือผิดหรือว่า
ประมาณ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 นั้นครับประมาณนั้น ใช่ครับแบบนั้น
ใช่หรือไม่อะไรเงี้ยไม่เหมือนบุ๋มบิ๋มเนาะคือมันไม่คิดอะไรเลย
ใช่ครับ ไปเรื่อยครับ
บุ๋มบิ๋มขอแค่อย่างเดียวครับผมอย่าให้ห้องนอนเหม็นกุยครับผม
อะไรฮะ
คือขอแค่นั้นเองชีวิตผมผมขอมันแค่นั้นเอง
ได้ไหมแล้วขอมาได้ไหม
มันเหม็นทุกวันนะ
ผมจนย้ายของผมออกมาจาก
มันมันเหม็นอะไรไม่รู้
อืม
ผมคิดได้เวลาผมทำเหม็นปุ๊บตอนเช้า
ห้อง
อืม
เช้าพี่เต้ยเข้ามาปะแป้งปุ๊บมันจะดับกลิ่นผมผมวางแผนนะ
อืม อืม อืมอืม
โอ้
ผมมีอะไรผมวางปุ๊บหักล้างกันแบบ
ยไอ้แถ
เออหักล้างอ๋อมีการหักล้างเป็นเรื่องเป็นราวต๊อบจ๊อบดมนี่เข้าไปดูในแฟนเพจของเราได้ ที โอ พี
J O B D O M
ดีโอ เอ็ม
อ่าต๊อบจ๊อบดม TV
ครับ
นะหลายคนอยากรู้อะไรคือต๊อบจ๊อบดมวักก็คือทีมงานผลิตรายการโทรทัศน์นั่นเอง
ครับผม
นั่นเองนะฮะส่วนพี่เติร์กเนี่ยก็เป็นหัวหน้าทีมเป็นคนดูแลความเป็นอยู่ทุกสุขของน้องๆนะฮะ
ครับ น้องดูทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงในบอยขาดนะก็ดูแลกัน
<laughs> อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
ครับผมจริงครับดูแล
แล้วก็จะมีหมาหมาหน้าตาโง่ๆอยู่ตัวหนึ่ง
โคเคนอันนั้นเป็นโคศกประจำสำนักต๊อบจ๊อบดมฮะ
โอ้โหชื่ออะไรนะ
โคเคน
โคเคน
โคเคนอืม
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อป
อืม อืม
แต่ช่วงนี้ไม่รู้อะไรเห่าแบบไม่มีสาเหตุ
เนี่ย
พอพูดถึงเห่าไม่มีสาเหตุนี่มัน
โอ้โห
นี่มันเข้าเรื่องเลยมันเข้าเรื่องเลยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าฮะมันมีเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นใน
โหไม่เข้า ชงดีเลยเนี่ย
ออฟฟิศต๊อบจ๊อบดมซึ่งคุณผู้ฟังต้องไม่พลาด
ครับ
ช่วงหน้าเนี่ยหลอนสุดๆแล้วก็เตรียมไว้เลยนะฮะเตรียมอะไรที่เป็นอุปกรณ์ช่วยในการกันหลอนไว้นะครับ
กันร้อน
สักครู่ฮะ
กันร้อนนี่ไม้ครับ
By Station. Easy listening station.
F M ninety-five megahertz.